สวัสดีกันอีกเที่ยวครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเขา <laughs> เอาโดยก็เลยลองจับเบิ่งเคยจับให้พี่น้องถูกแน่บ่ถูกแน่ก็ถือว่าเป็น เป็นการสร้างความบันเทิงนะครับเนาะสร้างความบันเทิงหรือว่าใครว่าผู้ใดเลขไปตรงกับอาจารย์ใดก็จับใส่ลองเบิ่งของมื้อนี้ครับบักมี่น้อยให้เด่นที่สี่ สองแล้วก็ศูนย์ครับ สี่ สอง ศูนย์ อ่าเลขสองตัวสี่ สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์เอาวันนี้ให้เบิ้ลมื้อนี้เอาสามตัวสี่ สอง ศูนย์และศูนย์ สอง สองครับติดเบิ้ลไว้ ติดเบิ้ลไปเลยครับอ่าเพื่อพี่น้องเป็นแนวทางซื่อๆนะเป็นเพียงแค่แนวทางซื่อๆนั่นวิเคราะห์เอาก็คือเอาทุกคนคุมื้อนี้สามารถเป็นเอิ้นว่าเป็นคนให้แนวทางได้ทุกคนอ่าบางคนมีสูตรมีลับมีหยังเอาน้อยบ่ค่อยมีสูตรครับเอาเลขกำลังวันมาใส่เลขคู่มิตรจับใส่นะครับเนาะอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อติดตามคลิปต่อไปอีกเด้อครับสิไปจุดธูปหรือสิไปอีหยังไปขอขอผู้ใดหรืออาจารย์ท่านใดมาฟ้าวสิฟ้าวเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องครับเอาขอบคุณครับ